วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกหก นะครับ วันนี้ลุงจะมาพูดต่อในเรื่องคลิปหัวข้อการเลือกซื้อรถยนต์มือสอง อี พี ศูนย์สอง นะครับ ต่อจาก อี พี ศูนย์หนึ่ง เริ่มจากตอนที่เป็น ตัวถังและอายุ เมื่อ อี พี ศูนย์หนึ่ง ที่ผ่านมาเราพูดเรื่องยี่ห้อบอดี้ แล้วก็ช่วงล่างไปเรียบร้อยแล้วนะก็วันนี้ ตอนนี้คลิปนี้เราจะพูดถึงตัวถังและก็อายุนะครับ ตัวถังเนี่ยนะครับ อของรถ มีอายุการใช้งานไหมคำตอบคือมีนะครับมี ตัวถังปกติแล้วเนี่ยจะออกแบบให้ สามารถที่จะดูดซับแรงกระแทก และการสั่นสะเทือนได้เป็นค่อนข้างจะดีนะครับ การที่รถมีตัวถังที่มีความยืดหยุ่น หรือ stiffness พอสมควร มันสามารถที่จะฟื้นตัวหรือคืนตัวอยู่ในสภาพดั้งเดิมได้นะครับ แต่ถ้าหากว่า ความยืดหยุ่นหรือการให้ตัว นะที่เรียกว่า stiffness เนี่ยนะมันสูญเสียไปเพราะเกิดอาการล้าหรือ fatigue ของโลหะวิทยา นะครับหรือโลหะที่ใช้ในการทำตัวถังเนี่ยนะครับ ตัวถังรถเนี่ยมันก็จะ ไม่ค่อยจะยืดหยุ่นนะครับ ไม่ค่อยจะดูดซับแรงสั่นสะเทือนนะครับเวลารถวิ่งเนี่ยนะครับมันก็ง่ายต่อการเกิดเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะทำช่วงล่าง แล้วก็ เปลี่ยนลูกยาง รองแท่นเครื่องลูกยางรองแท่นเกียร์แล้วก็ตาม แต่มันก็ไม่เหมือนรถใหม่ๆนะครับอันนี้ก็รู้สึกได้ แต่ว่า ความรู้สึกเนี้ยมันก็ไม่ได้มากมายอะไรจนเกินไปไม่ถึงขนาดขนาดน่าเกลียดจนรับไม่ได้นะครับ ก็ยังพอใช้งานได้อยู่เว้นแต่ว่ารถบางคันเนี่ยเขาไปประสบอุบัติเหตุมานะครับ มีการซ่อมตัวถัง การตัดต่อตัวถังนะครับการทำสีต่างๆพวกนี้นะครับ ชิ้นส่วนของตัวถังบางชิ้นเนี่ยมันเสียหายก็เอามา ปะผุซ่อมใหม่ ดังนี้แล้วเนี่ยไอ้ พื้น เหล็กเก่ากับเหล็กใหม่เนี่ยอาจจะมีคุณสมบัติในการยืดหยุ่นและการให้ตัวเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ ก็ทำให้ ความยืดหยุ่นนะครับหรือ stiffness ของตัวถังเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปนะครับยังไงยังไงรถที่มันผ่านการชนมาแล้ว การซ่อมปะผุมาแล้วมันก็ไม่เหมือนรถใหม่นะครับ มันก็นับวันว่าจะเสื่อม สภาพลงไปเรื่อยๆ งั้นการเลือกซื้อรถยนต์เนี่ยนะครับ ก็ต้องพยายามเลือกสรรรถที่ มีอยู่ในสภาวะ ดั้งเดิมหรือ original condition นะครับ คือไม่ผ่านการทำสีมาเลยจะดีที่สุด นะครับ เพราะว่าเราจะรู้ว่าตรงไหนที่มันชำรุดบ้างนะครับ แล้วพอจะแก้ไขให้มันใกล้เคียงกับของจริงหรือของดั้งเดิมได้มากไหมทำนองนี้นะครับ มันจะดีกว่า ดีกว่าที่เราจะไป ซื้อรถที่เขา ย้อมสีย้อมแมวมาแล้วเราเราดูไม่ออกว่าเขาทำอะไรมาบ้างนะครับ หรือว่าดูออกแต่ว่าไม่ได้คิดถึงผลกระทบของมันเนี่ย นะครับ คิดว่าเอาง่ายๆเอาซื้อมาแล้วใช้งานได้เลยมันสะดวกดี อย่างนั้นก็ อายุการใช้งานของตัวรถเนี่ยมันก็จะสั้นลงนะครับ แล้วมันก็ไม่เกิดความภาคภูมิใจของคนที่ อยู่ในกลุ่ม ดี ไอ วาย หรือ Do it yourself นะ นะครับเขาดูเป็นประเภท ดี ไอ วาย อยู่แล้วนะซื้อมาถ้าไม่ถูกใจก็ เอาไปทำเองแต่ทำเองนี่ไม่ได้หมายความว่าไปลงมือตัดปะผุโป๊พ่นสีไม่ใช่นะครับเพียงแต่ว่า ไปหาอู่ <coughs> ไปหาช่างที่เราพอใจหรือไว้ใจได้เนี่ยให้เขาทำตามที่เราต้องการ ในสภาพดั้งเดิมแล้วก็จะรู้ว่ารถนี่ควรจะทำตรงไหนบ้างทำอย่างไรต่างๆทำนองนี้นะครับมันก็จะได้รถที่ถูกใจเรามาตั้งแต่แรกใช่ไหมครับนั่นแหละครับความหมายของลุงนะครับทีนี้อายุรถเนี่ยนะครับ อายุรถเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นรถเก่าเก็บเนี่ย ทั้งแม้ว่ามันจะมีอายุสักสามสิบปีก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ อ่าจอดทิ้งไว้มันก็ไม่เสียหายอะไรใช่ไหมครับอ่าอาจจะเสื่อมสภาพบ้างตามกาลเวลาแต่ว่า มันก็ยังดีกว่าที่จะ อ่าขี่ลากขี่ลากใช้ใช้กันทุกวัน <laughs> แบบแท็กซี่เนี่ยอันนี้ไม่ไหวเหมือนกันนะครับอ่าก็เลือกเอาที่ว่าสภาพมันไม่บอบช้ำมากอายุ การใช้งานนอกจากเป็นจำนวนปีแล้วเนี่ยนะครับ ให้มาดูที่ตัว mileage หรือระยะทางวิ่ง แต่ว่าระยะทางวิ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่า คนที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยเวลาเขาจะขายรถเขาอาจจะไปลบเลขไมล์ออก ให้มันน้อยลงกว่าความเป็นจริงก็ได้นะครับจะเอากี่กี่กิโลเมตรก็ได้ทำนองนี้นะครับซึ่งผู้ซื้อนี่ก็ไม่รู้ไงว่ามัน เอ๊ะมันเป็นไมล์เลขไมล์จริงหรือเปล่าทำนองนี้เป็นต้นนะครับฉะนั้นแล้วนี่ก็เออ ตรงนี้ต้องดูดีๆนะครับว่ามัน มันสมเหตุสมผลไหมต่างๆเช่นว่าถ้าเป็นรถ วิ่งทางไกลวิ่งบ่อยๆมีอาชีพในการขนส่งหรือโลจิสติกเนี่ย รับประกันเลยว่าเลขไมล์นี่ <laughs> น่าจะทะลุสองหรือสามแสนอย่างต่ำนะครับอาจจะอย่าไปหวังว่าเออมันจะเป็นเลขไมล์ที่ต่ำกว่าแสนหนึ่งมันไม่ไม่น่าจะมีนะครับแล้วก็รถที่ใช้งานตามปกตินะรถใช้งานที่ว่าไปทำงานทุกๆวันนะครับ อ่าเป็นลูกจ้างพนักงานเนี่ยออกจากบ้านก็ไปทำงานที่บริษัทกับบริษัทมาทำงานที่บ้านเนี่ย ให้คิดว่าปีละ สองหมื่น กิโลเมตรเนี่ยมันต้องมีนะครับมันต้องได้ฉะนั้นแล้วเนี่ยใช้มา อ่าห้าปีห้าปีมันควรจะวิ่งไปอยู่ประมาณแสนกิโลเมตรนะครับแต่ถ้าห้าปีวิ่งสัก สองแสน กิโลเมตรอันนี้ ใช้งานหนักนะครับ <laughs> แสดงว่าเอาไปเที่ยวเอาไปเที่ยวแล้ววิ่งทางไกลบ่อย นะครับทำนองนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็ดูดู ตัวเลขดูให้ดูให้มันเหมาะสมนะครับแต่ว่าถ้าหากมัน วิ่งน้อยมากต้องมีเหตุผลต้องมีเหตุผลประกอบเช่นว่า รถอายุเอ่อ รถอายุ เฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับวิ่งระยะทางไกลต่ำกว่า สองหมื่น เช่นอาจจะปีละ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรหรือปีละประมาณ ห้าพัน กิโลเมตรเนี่ย ก็ต้องดูประวัติว่าเอ๊ะทำไมเขาใช้งานน้อยนะครับ เช่นว่าเขาอาจจะมีรถหลายคันนะก็บางคันนี่เป็นเกียร์มือไอ้เกียร์มือนี่ไม่มีใครอยากใช้อยู่แล้วใช่ไหมมันก็จอดนิ่งๆส่วนมากคนในบ้านหรือคนในบริษัทก็จะเอารถออโต้เกียร์ออโต้ไปใช้ ไอ้เกียร์มือก็จอดเอาไว้ไม่ค่อยมีใครอยากได้ ไมเลจมันก็ต่ำทำนองนี้เป็นต้นนะครับก็ต้องดูในรายละเอียดด้วย ลุงก็หวังว่า ข้อมูล หรือความ ข้อมูลของลุงเนี่ยหรือความเห็นลุงเนี่ยนะ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เลือกรถยนต์เก่าๆราคาถูกๆนะครับ ถามว่าทำไม ไม่เอารถไฟฟ้าไปเลยเหรอรถ อี วี นะกำลังเป็นที่ popular เป็นที่ชื่นชอบนิยมในปัจจุบัน คำตอบก็อยู่ที่ว่า เงินในกระเป๋ามีไหมล่ะ รถไฟฟ้าเนี่ยถ้าจะให้มันใช้งานได้ดีๆนะ วิ่งระยะทางไกลประมาณห้าร้อยกิโลเมตรขึ้นไป ก็ต้องมีอย่างต่ำเกินล้านบาทขึ้นไปต่อคันหนึ่งนะครับทีนี้เรามาเรามาดูนะลงทุนด้วยเงินหนึ่งล้านบาท เป็นเงินต้นดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับนะครับแล้วก็ในระหว่างที่ใช้มันเนี่ย มันก็ต้องมีการดูแลตามตามตามสภาพการใช้งานนะเช่นเบรกก็ต้องต้องซ่อมนะครับยางก็ต้องเปลี่ยนนะครับ น้ำน้ำมัน ทุกอย่างน้ำมันหล่อลื่น ถึงแม้ว่ามันจะใช้น้อยนะแต่มันก็มีนะครับมันก็ต้องดูแลใช่ไหมครับ แล้วก็แบตเตอรี่ในเงื่อนไขต่างๆนะครับแบตเตอรี่เนี่ยเคลมว่าสิบปีบ้างแต่ลุงยังสงสัยนะเพราะว่า จริงๆแล้วยังในเมืองไทยก็ยังไม่มีใครใช้รถไฟฟ้าถึงสิบปีนะ ลุงก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะแบตเตอรี่มัน มันใช้ได้ถึงสิบปีจริงหรือเปล่าอาจจะจริงอาจจะใช้ถึงสิบปีแต่ว่า ประสิทธิภาพมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มมันไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเหมือนกับปีแรกหรือวันแรกที่ลงลงถนนนะมาใหม่ๆเนี่ยสมมุติว่าใหม่ๆจากโชว์รูมเลยเนี่ยซื้อมาล้านสองคันหนึ่งนะครับ เอามาที่บ้านเราเนี่ยขับมาบ้านเราเนี่ยอันนั้นประสิทธิภาพแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับพอผ่านไปห้าปีแล้วเนี่ย ประสิทธิภาพของแบตเตอรี่มันไม่ใช่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่เราซื้อมาเหมือนวันวันแรกนะ มันก็ตกลงอ่ะใช่ไหมครับพอตกลงแล้วเนี่ยการชาร์จไฟการเก็บไฟมันก็จะไม่ดีเหมือนเหมือนกับวันแรกที่เราซื้อมาใช่ไหมครับ นั่นแหละก็คือว่า ระยะทางวิ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้ ห้าร้อยกิโลเมตรตามที่เคลมไว้ก็ได้ พอห้าปีไปแล้วระยะทางวิ่งอาจจะเหลือแค่สามร้อยห้าสิบกิโลเมตรความเร็วสูงสุดที่เคลมไว้ว่าหนึ่งร้อยหกสิบก็อาจจะเหลืออยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบทำนองนี้ <laughs> ดังนั้นแล้วเนี่ยนะ คิดไปคิดมาแล้วก็ปวดหัวนะครับเราจะขี่รถคันละล้านกว่าบาทแต่ว่าห้าปีไปแล้วมันเหลือความเร็วเดินทางแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย แล้วก็ถูกรถยนต์น้ำมันแซงไปแซงมาถูกรถไฮบริดแซงไปแซงมาเนี่ย ก็ลองชั่งใจนึกดูว่ามันจะเหลืออะไรนะครับ ก็ต้องอาศัยนั่นแหละอีกสักระยะหนึ่งนะครับให้ราคามันถูกลง รถไฟฟ้ามันจะแพงที่แบตเตอรี่นะครับ เมื่อเมื่อมีแบตเตอรี่รุ่นใหม่นะครับแล้วก็ราคาถูกลงแล้วเนี่ยอายุการใช้งานยาวขึ้นถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย คุ้มทุนเราถึงเข้าไป หาตะเกียกตะกายข้างฝาหรือข้างกำแพง หาเงินมาซื้อรถ อี วี อย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าซื้อตอนนี้แล้วเนี่ยก็ ไม่ไหวนะครับอ่ามันมันมัน ไม่ ลุงเห็นว่ามันไม่คุ้มทุนนะใช้รถเก่าๆดีกว่าลงทุนประมาณ ห้าหมื่น ก็ซ่อมไปใช้ไปนะแต่ว่ารถของลุงเนี่ย ไอ้ ซันนี่นีโอเนี่ย มันอายุการใช้งานมาตั้งแต่ปีคศ มันออกมาป้ายแดงนะมือหนึ่งเนี่ยคศสองพันสองรุ่นนี้นะครับ แล้วพอมันเป็นคศสองพันห้าเนี่ยเจ้าของเขาก็ขายต่อ นะครับลุงก็ไปซื้อเข้ามาอีกทีหนึ่งเขาใช้มาประมาณสามปี สามปีเขาวิ่งมาห้าหมื่นกิโลเมตรนะครับอ่าสามปีเขาใช้น้อยเพราะว่ามันมีเหตุผลครับเขาใช้น้อยเพราะว่ารถมันเป็นรถเกียร์มือ ไม่มีใครอยากใช้ไงครับ นะครับลุงก็เอามาตอนนั้นน่ะมันไม่เคยทำสีไม่เคยทำเครื่องเลยนะ นะครับลุงก็ใช้มาตั้งแต่ปีสองพันห้านี่มันปีสองพันยี่สิบสาม ก็มันกี่ปีแล้วครับ สิบแปดปีแล้วมั้งอ่าทำทำนองเนี้ยนะเออ มันก็ใช้งานได้ดีนะก็วิ่งมาทั่วประเทศไทยวิ่งมาหลายรอบละเป็นรถหลักคันหนึ่งของบ้านน่ะที่ปัญหาจุกจิกน้อยที่สุดเลย ปัญหาจุกจิกไม่ค่อยมีนะมีแต่เปลี่ยนตามวาระของมันเช่นเปลี่ยนระบบสายไฟ ของรถยนต์เนี่ยเพราะมันอายุสิบแปดปีแล้วสายไฟมันกรอบหมดแล้วก็ไปซื้อสายไฟของศูนย์บริการนิสสันเป็นเป็นระบบสายไฟแท้เปลี่ยนทั้งทั้งทั้งคันเลย นะครับก็ ก็ดีขึ้นนะ การทำงานก็ดีขึ้นระบบสมองกลก็ไม่รวนเพราะว่าระบบสมองกลของรถนี่อาจจะรวนเพราะว่าถ้าหากว่าขั้วสายไฟเนี่ยมันเก่ามันมีออกไซด์หรือมันไม่แน่นมันหลวมเนี่ยแล้วโดยที่เครื่องสแกนเนอร์หรือเครื่องตรวจจับโค้ดเนี่ยจับไม่ได้อย่างเงี้ยนะ อ่ะก็นั่นแหละเราเปลี่ยนระบบสายไฟใหม่เปลี่ยนขั้วต่อสายใหม่ซึ่งมาพร้อมกับชุดระบบสายไฟของแท้ของของนิสสันเลยนะครับมันก็ปัญหานี้ก็หายไป ก็ใช้มันเป็นไปได้อีกประมาณ สิบแปดปีใช่ไหมแต่ว่ามันจะถึงหรือเปล่าไม่รู้นะสิบแปดปี <laughs> เพราะว่าตัวรถมันมันสิบแปดปีไปแล้วนะเปลี่ยนระบบสายไฟใหม่ก็อาจจะ รถจะอาจจะพังก่อนสายไฟพังแล้วตอนนี้นะครับ ทำนองนี้เป็นต้นนะค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษารถเนี่ยค่าซ่อมคิดเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ เฉพาะคันของลุงนะคันอื่นลุงไม่รู้หรอกคันของลุงเนี่ยก็ปีละ ปีละประมาณ ห้าพัน บาทนะ ฉะนั้นถ้าเราไปซื้อรถใหม่นะ ดาวเงินดาวก็ต้องเสียนะครับ เงินดาวก็เสียเป็นแสนนะนะครับแล้วก็ผ่อนนะ ผ่อนเอ่อสมมติสี่ปีผ่อนปีละ แปดพัน นะครับอย่างเงี้ย แปดพัน กว่านะครับ สี่ปีต้องทนทุกข์ทรมานอีกสี่ปีนะ พอครบสี่ปีรถใหม่แล้วก็กลายเป็นรถเก่าใช่ไหมล่ะครับอ่ารถใหม่กลายเป็นรถเก่าแล้วแต่ลุงใช้รถเก่าอยู่นะลุงก็ลงทุนไป สมมุติว่าลุงซื้อตอนเนี้ย ห้าหมื่นบาทลุงก็ทำซ่อมไปใช้ไป ก็ นั่นแหละปีว่าตีให้ว่าเดือนละไอ้ปีปีละปีละห้าพันนะครับซ่อมครั้งแรกอาจจะแพงหน่อยนะ อาจจะประมาณสักสองสามหมื่นให้มันอยู่ตัวแล้วก็ปีต่อไปอาจจะซ่อมมั่งไม่ต้องซ่อมมั่งแต่ว่าพวกยางนะครับยางล้อรถนะครับพวก น้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกนะครับน้ำมันพวงมาลัย power หัวเทียนนะครับ อันเนี้ย ผ้าเบรกนะอันนี้อันนี้อย่าไปคิดนะครับเพราะว่ามันเป็นวัสดุสิ้นเปลืองไม่ว่ารถเก่ารถใหม่ก็ต้องใช้จ่ายในส่วนนี้อยู่แล้วเอาเป็นว่าค่าซ่อมบำรุงเฉพาะตัวรถตัวเครื่องยนต์นะช่วงล่างต่างๆเนี่ย ก็เฉลี่ยแล้วลุงก็ประมาณ ในราวปีละ ห้าพัน บาทนะคิดว่าอย่างนั้นนะปีละ ห้าพัน บาทนะครับไม่ใช่เดือนละ ห้าพัน บาท นะจะแพงในช่วงแรกที่เราซื้อรถมาเราอาจจะต้องตรวจสอบตรวจเช็คเปลี่ยนอะไรทุกอย่างนะให้มันคงเส้นคงวาก็เผื่อไว้เลยงบประมาณในการซ่อมครั้งแรกหลังที่เราซื้อรถมาแล้วนะ ให้มันไปเลยนะครับก็ประมาณสัก สามสี่หมื่นก็น่าจะจะประมาณนั้นนะ อืมไม่ต้องงั้นก็ ก็ไม่มีอะไรแล้วแต่ว่า สามสี่หมื่นเนี่ยต้องเลือกเลือกรถเป็นนะไม่ใช่ไปเลือกรถที่มีปัญหามาเนี่ย อันนี้อันนี้บานปลายแน่นอนไม่ใช่ สามสี่หมื่นนะอาจจะเป็นแสนเลยนะครับก็ต้องดูดูให้เป็นด้วยนะครับ อ่านั่นแหละดูให้เป็นส่วนหนึ่งถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้ด้านด้านเครื่องยนต์กลไกเราก็ต้องดูที่ประวัติคนใช้งานรู้รู้จักคนใช้งานว่าคนใช้งานเนี่ยเขาเป็นเขาดูแลรถดีไหมนะครับทำนองนี้เป็นต้นนะอืม เอาโอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ท่านที่คิดว่าอยากจะได้รถยนต์คันแรกแต่ว่าไม่มีสตังค์ซื้อรถใหม่อย่างที่เหมือนเงินเหมือนกับลุงกรณีลุงนะลุงก็อยากจะได้รถยนต์ไม่ใช่คันแรกนะไม่ใช่คันแรกได้มาหลายครั้งก็อยากจะได้รถเก่าๆนะนะครับราคาถูกๆนะ แล้วก็ลุงก็เอามา อ่าเอามาปั้นเองในงบประมาณของคนจนๆนะนะให้มันเป็นรถดีๆแล้วลุงก็เอาใช้ในการเดินทาง แล้วรถตรงเอเก่าๆนี่มันดีตรงหนึ่งอย่างหนึ่งนะมันดีตรงที่ว่าไปจอดที่ไหนก็ได้ไม่มีใครเอานะ เพราะของลุงนี่มันรุ่นนี้มันเอาไปแล้วมันขายได้คันประมาณ สามสี่หมื่นเนี่ยไม่รู้จะเอาทำไมมันเสี่ยงคุกเสี่ยงสิ่งตาราง จะถอดเป็นอะไหล่ขายก็ไม่ค่อยมีคนซื้อเพราะมันใช้น้อย <laughs> รู้สึกว่ามันจะเป็นรถที่ ขโมยไม่ค่อยชอบนะ มันมันไม่อยู่ในความนิยมของตลาด อันนั้นก็เหมาะมากนะครับสำหรับ การใช้รถใช้ใช้ยานพาหนะนะครับ เพราะมันปลอดภัยด้วยประการทั้งปวงนะ แล้วก็ศูนย์บริการเนื่องจากมันยี่ห้อทั่วๆไป ศูนย์บริการก็มีอยู่ทั่วไป ศูนย์บริการนิสสันน่ะภายในประเทศน่ะมันมีเยอะแยะหลายศูนย์นะครับ ไปไหนก็อุ่นใจนะครับ โอเคครับ หวังว่าคงจะรับสารักษารักษาประโยชน์บ้างตามสมควร สวัสดีครับ